ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของกิจกรรมปีใหม่อะท่านผอคะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เรากิจกรรมเยอะมากเลยช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ครับใช่ฮะ
เช้าวันวันแรกของปีเลยท่านใดได้ออกไปทำบุญกันบ้างนะคะก็มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่
ครับผม
ค่ะท่านผอได้ไปทำบุญที่ไหนมาบ้างไหมคะ
ครับก็ มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมนะครับของของจังหวัดเราที่จัดขึ้น
อืม ค่ะ
สำหรับชุดการทำบุญตักบาตรนี่ก็เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะครับ
ค่ะ
เราเราจะมีกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งคือ พิธียกยอดฉัตรเก้าชั้นรอบพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จำนวนสามร้อยหกสิบสี่ต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พี่น้องประชาชนรวมทั้งส่วนราชการแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ได้มีส่วนในการปิดทองเสริมสิริมงคลช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ค่ะซึ่งก็มีการเปิด ช่วงเวลาให้พี่น้องเราเนี่ยได้ไปปิดทองกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งก็แต่ละหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะไปร่วมกันปิดทองพี่น้องประชาชนโรงเรียนต่างๆไปปิดทองยอดฉัตรนะคะแล้วก็ต้นฐานฉัตรนะคะแล้วก็พอช่วงวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมใหญ่นะคะท่านผอ
อ๋อที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับจะมีกิจกรรม
ค่ะ
รับแสงอรุณแรกแห่งปีนะครับ
ค่ะ
เป็นที่คึกคักและก็อลังการมากนะครับของบุรีรัมย์นะครับครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ พี่น้องสายมูนี่ไปกันเยอะมากเลยค่ะผอคะเอ่อจะเห็นช่วงเช้านี่เขาก็จะไปยืนแบบว่า
ครับ
รับแสงแรกของปีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะขอพรพระสุริยเทพที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะหลายท่านก็คงจะได้ไปร่วมกิจกรรมกัน
ครับ
นะคะกิจกรรมที่พนมรุ้งเนี่ยนอกจากจะมี พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกตรงสิบห้าช่องประตูแล้วมีวันขึ้น วันขึ้นเขาพนมรุ้งประเพณีที่ทำกิจกรรมเป็นทุกปีนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของพิธีรับแสงอรุณแรกของปีด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรม ต่างๆอีกหลายกิจกรรมเลยนะคะท่านผอ.